เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายแอ็ดมาเฮ็ดอันบะจ่างเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ของใส่ ไอ้แอดเฮ็ดเป็นเจจ้ะ ยายสิมาผัดกระเทียมก่อนเด้อจ้ะ ผัดกระเทียมก่อนจ้ะ เนาะ มาผัดกระเทียมแล้วก็มาผัดเห็ดหอมจ้ะ จ้ะอันนี้มีเผือกจ้ะยายใส่บ่ได้หลายบ่หลาย เพราะว่ามันหาของใส่บ่ได้หลายเนาะ แค่อันยายบ่ได้ เม็ดอันพุทรายายก็ใส่เม็ด หิมพานต์เนาะ อันนี้ อัน หัวไชเท้า ถั่วมีเผือก มีอันเห็ดหอม ก็มันบ่มีเครื่องปรุงหลายก็ บ่ได้ว่าเนี่ยยายแอ็ดเอาข้าวเหนียวนี่เฮ็ดเนาะบะจ่างจ้ะ ก็ เฮ็ดเจเฮ็ดเป็นเจเนาะก็เฮ็ดเป็นอันนั้นมันก็เครื่องปรุงหลายเนาะ อันใดสิกุนเชียง อันใดสิ ไข่แดง อันใดสิหมู อันใดสิ เม็ดพุทราเม็ดบัวเม็ด บักถั่ว มีหลายเนาะ กุนเชียงอิหยังเนาะที่เขาสิใส่กันเฮ็ดอะเนาะแต่อันนี้ยายแอ็ดอัน นี่เด้อ เฮ็ดเป็นอันเจนะบ่แม่นเอาเนื้อสัตว์เฮ็ดนะจ้ะ บ่ได้ใส่หมูบ่ได้ใส่กุนเชียงบ่ได้ใส่ นี่เด้อจ้ะ เอามาผัดกระเทียมก่อนเนาะ ผัดกระเทียมก่อน ก็ มาห่อธรรมดาล่ะเพิ่นเนี่ยอันเพื่อน ร้านไทยให้ใบตองมายายก็เอามาร่นกับ ควันหม้อเนาะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันสิอันนี้แหมเพื่อนๆเนี่ย มันสิกรอบแหม ใบตองมาจากเมืองไทยเนาะมันกรอบมันกรอบมันก็สิเป็นฉีกๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเราไปห่อมันก็สิใส่หยังบ่ได้เลยเนี่ยยายก็เลยอันนี้ให้มาจ้ะเพราะมาหลายมื้อแล้วจ้ะ เขาก็เลยให้มาคือ นั่นเนาะแต่ซื้อก็แพงเลยเนี่ยประมาณ ก็ซื้อเมื่อนี้ก็ประมาณ200-300 บาทบ้านเฮาอะจ้ะ น้อยๆเนี่ยจ้ะ ก็คือมันจากอีหยังมาจากเมืองไทยมันก็แพงแพงตั้งนั้นเนาะเพื่อนๆ จ้ะยายก็นะเผือกก็มาจากเมืองไทยจ้ะ แต่ อินทผลัมเนี่ย อินทผลัมนี่ยายแอดซื้อมาเนาะเป็นกล่องจั่งซี้ กล่องนี่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง มันเอามาอบแห้งอะเนาะ มัน200ก็บ่แพงดอกจ้ะเพื่อนๆมันก็บ่แพงเนาะ เนี่ย แล้วก็มาคั่ว คั่วกระเทียมให้หอมๆเนี่ย มาคั่วกระเทียมให้หอมๆเนาะเพื่อนๆมื้อนี้แอดมันรู้สึกบ่ค่อยสบายจ้ะ ถอนแข้วมาเมื่อวานเลยบ่อยากรับลูกค้ามื้อนี้เนาะ ผัดเป็นมื้ออื่นจ้ะ ให้เป็นมื้ออื่นดีกว่า เพราะว่า บ่ค่อยสบายก็เลยบ่อันนั้นเนาะ ยายสิมาผัดเห็ดหอมก่อนเด้อจ้ะ มาผัดเห็ดหอมให้มันหอมๆเนาะเพื่อนๆ ผัดเห็ดหอม คั่วมันหอมๆใส่กันจ้ะ เอามาผัด คันเฮ็ดเป็นนั่นแบบเขาใส่เนื้อใส่หยังมันก็หลายอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เราหากุนเชียงบ่ได้หาไข่แดง มันก็ต้องใส่หมู เม็ดพุทราเนาะถ้ามันเฮ็ดให้แบบ คือครบเครื่องเขานะ มันก็หาบ่ได้เนาะ หาบ่ได้นะ แม่นเมืองไทยเราก็บ่เป็นหยังจ้า อันนี้มัน อยู่ในต่างแดนเนาะเพื่อนๆเนาะคือว่าล่ะ ก็หาบ่ได้ดอก ยายแอดก็มาคั่วหอมๆก็รอให้แอดคั่วหอมๆก่อนเด้อเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะเพื่อนๆยายแอดก็มาคั่วอันนี้ คั่วหัวไชเท้า กระเทียม กับเห็ดหอมใส่กันค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า มาคั่วหอมๆมาคั่วหอมๆ จ้ะ แล้วก็จะยายก็สิมาใส่ถั่วจ้ะเนี่ยถั่วสิยายแอดต้มไปเนาะ เอามาผัดใส่กัน เอามาผัดใส่กันให้หอมๆจ้ะเพื่อนๆ บะจ่างเด้อจ้ามันไปใส่น้ำปลาใส่หยังเด้อจ้า บะจ่าง บะจ่างคือข้าวต้มเฮาน่ะใครกินเคยกินบะจ่างก็สิรู้ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆยายแอดมาห่ออะไรล่ะใบตองมันอันนี้แหมเพื่อนๆมันก็เลยยายแอดก็เลยห่อแบบนี้อะ บ่ต้องมัดมัดแล้วมันเป็นแบบนี้แหมเพื่อนๆใบตองมันแตกอะ ใบตองมาจากบ้านเฮาแหมเพื่อนๆยายแอดก็เลยมาเนี่ย เนี่ยเนาะมันมีเนี่ยมีถั่วมีอินทผลัมมีเห็ดหอมมี ยายแอ็ดผัดอัน หัวไชเท้าลงไปปนกันเนาะ เนี่ยหน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆเนี่ย ก็อันนี้ก็เหลืออยู่ เนี่ยก็เลยแอดก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ นี่จ้ะแอดมาใส่แบบนี้ กินถาดเดียวค่ะมันอิ่มไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่เผือกมันไปแบบนี้ จ้ะ เนี่ยที่ยายแอ็ดหนึ่ง นี่จ้ะ มาเบิ่งอีกที เพื่อนๆว่าเป็นตากินบ่เพื่อนๆยายแอ็ดมาใส่กับอันนี้ไหม เฮ็ดบะจ่างไหม ยายแอ็ดก็เลยมา เผือก แล้วก็เนี่ยอะไรหลายเติบเลยอันนี้สี่อันได้เพื่อนๆบะจ่าง แล้วแอดก็เลยมา เบิ่งห่อนี่ เป็นจั่งซี้ ก็เลยแบบว่า มาชิมกับใบตอง แบบเจไหมเพื่อนๆมันก็เลย เพื่อนๆว่าจั่งไง บะจ่าง เต็มหม้อเลยเพื่อนๆ ก็เลย จะให้กล้าให้เพื่อนๆบ่เนาะ เขาสิกล้ากินกับยายแอ็ดบ่เนาะ แบบเจไหมเพื่อนๆชื่อมันก็เลยแบบว่า จะหมอก บ่แม่นห่อหมกได้เพิ่ม เป็นแบบคุณ บะจ่าง ชิมอีกครั้งไป ชิมเห็ด หาเห็ดก่อน เนี่ยเห็ด เห็ด อ๋อแล้วว่าจะเห็ดหลาย แซ่บอยู่เพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย